สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับ channel เลิฟซ่าทีวีนะคะ ก็คือ channel ของโฟกัสนะคะ วันนี้โฟกัสจะพา ทุกท่านไป โอเค สัก 3 โมง นะคะ เราจะมาหลอกคนใน แชทนะคะ ห้องนั่งเล่น ตามอายุ หวายเต็มแล้วกูเหมือน สวัสดี สวัสดี เขาจะเชื่อเราไหมเนี่ย เราเป็น เจ้า ของ ห้องนี้ เอาค่าปรับมา <laughs> ออกกันหมดเลยอะ ไม่น่าเลยกู อุ้ยคำหยาบอีกแล้ว เรา เป็น เจ้า ของ ห้องเอาเขียนของ ห้อง นี้ มันออกกันหมดเลยอะ คนที่จะ เข้า ได้ ต้อง เป็น แก๊ง เดเด รู้จ้ะ รู้จ้ะรู้จ้ะรู้จ้ะ เอาค่าปรับมา สัตว์ <laughs> สัตว์ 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 โอ้ย นี่ไปกวนห้องนี้ดีกว่า สวัสดี สวัสดีฮะ เราเป็น เจ้าของ ห้องนี้ ต้อง อยู่ มันไม่น่าจะอ่านหรอก เพราะว่ามันพิมพ์พี่อะไรไม่รู้ กูเกลียด นี่ สวัสดี เรา เป็น พระเจ้าของห้อง นี้ คนที่จะเข้า ได้ ต้อง อยู่ แก๊ง เดเละ เขาจะเชื่อไหมวะ ขอให้เชื่อเถอะเพราะว่ามันเป็นแค่แกล้ง ไม่ มันไม่ตอบเลย โอ้ my god มีแต่คนสวย ต้องจ่ายค่าปรับ ค่าปรับ ถ้า ไม่ออกไป เดี๋ยวก็ต้อง ไปคุยกับมินี่จบก่อนกันละกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โฟกัสด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ